โบเมลดา ตอบครั้งนี้ชัดนะ หนูไม่ได้อ้วนแค่มีสะโพกและแฮปปี้กับสิ่งที่เป็น ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีที่โบเมลดาสุศรีนางเอกสาวชื่อดังถูกชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ทักเรื่องรูปร่างและถึงแม้เจ้าตัวจะเคยออกมาชี้แจงไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ดูเหมือนว่ากระแสดราม่าต่างๆจะยังไม่จบลงง่าย ซึ่งล่าสุดบรรดาสื่อได้มีโอกาสเจอกับโบเมลดาขณะเดินทางมาร่วมพิธีวิสาขบูชารำลึก 111 ปีชาตกาลครบ 18 ปีหลวงพ่อพูนและสังขารณวัดไผ่ล้อมจึงไม่พลาดต้องขอเข้าไปจ่อไมค์ถามประเด็นร้อนดังกล่าวรวมทั้งอัปเดต plan ฉลองวันเกิดอายุครบ 27 กับหวานใจรูปหล่ออเล็กธีรเดชด้วย โบเมลดากล่าวอีกว่าจริงๆเราแฮปปี้กับรูปร่างเราตอนนี้แล้ว ไม่อยากพูดให้คนหมั่นไส้แต่คนรอบตัวก็บอกว่าหุ่นดีแล้วสะโพกสวยมากทุกวันนี้คนเดินมาตีสะโพกตลอดคิดว่าใส่เสริมทุกวันนี้ใส่เก็บข่าวเพราะว่าสะโพกใหญ่เสื้อผ้าก็จะใส่ยากนิดหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้ก็จะต้องใส่เสื้อผ้าเล็กๆของเราพอใส่เล็กปั๊บหดเราก็เป็นตัวแทนของสาวที่มีเนื้อนมไข่ให้เขาได้ดูว่าแต่งตัวแบบนี้น่าจะเหมาะกับเขานะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ